เมื่อยเลย ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจที่มอบให้ครับผม ขอบคุณอาจารย์ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับผมขอบคุณมาก พ่อจะมอนรถให้ต้นป่ะ
ขอบคุณน้องดีด้วยนะครับมาสร้างสีสันนะฮะให้คืนวันนี้ฮะ โอ้
เสร็จ
นี่ยังเหลือเสื้ออยู่เหรอ
เดี๋ยวเหลือตัวหนึ่งพี่แล้วแต่พี่จัดการแล้วกันพี่จะทำยังไงก็ได้
ยังเหลือตัวหนึ่ง ไม่ ต้องให้แฟนๆของสาวน้อยเนี่ยวันนี้เอาข้างไหนดีข้างไหนดีข้างไหนดี
เอาเหรอ
ข้างไหน โอ้ข้างนี้ก็เยอะ ข้างหลังอะข้างหลังข้างหลัง
ฝั่งนู้นเลยเหรอพี่
ข้างหลังข้างหลังไม่ถึงมั้งฮะ อันนี้เป็นเสื้อที่เพิ่งผลิตมาหมาดๆเลย โว้ เพชร
ครับพี่
มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่เพชรอะเคยสัญญากับโจไว้
ว่า
เอ้าก็ไปสัญญาอะไรเขาไว้อะจำได้เปล่า
เดี๋ยวนะผมมันก็หลอกกันไปหลอกกันมาผมก็ไม่รู้อันไหนเรื่องจริงไง เดี๋ยว ผมนึกก่อน
มันมีอยู่อันหนึ่งที่น้องเขาอ่ะเขาแบบว่าเขาอยากจะแบบว่า ขายบางอย่างแล้วเพชรบอกว่าเพชรจะซื้อแล้วมันก็หายไปเป็นปีๆแล้วอ่ะ
อ๋อรถมันเหรอ
ตัวเราจะเอาเขาไหมรถอ่ะ
ใช่แล้วเงินผมก็หมดก่อนผมเลยไม่เอา ตอนแรกมีเงินอยู่
ตอนนั้นไม่เงินอยู่
ใช่ครับแต่ก็รอมีเงินใหม่ก่อนแล้วก็ค่อยๆไปเอา
อ๋อแล้วเขาไปเอาแต่ก็คือน้องเขาอุตส่าห์ไม่ไปขายคนอื่นเขาก็รอเพชรที่เพชรเอาไปเอาอยู่
ใช่ครับ ครับ
แต่ว่าพี่เพชรยังไม่เอาสักทีหนึ่ง
ใช่เพราะว่า
นะ
ตังค์ยังไม่พอ
แต่ว่าเพชรสายรัฐบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตังพอแล้วจะไปเอาที่ศูนย์
เอาคันเดิมนี่แหละครับที่ศูนย์น่าจะไม่มีปัญญาเพราะที่ศูนย์น่าจะแพงกว่า
แต่ที่แน่ๆวันนี้ครับ
ครับ
คือไหนๆก็ไม่รู้ล่ะ รถเนี่ยมันอยู่ที่นี่แล้วฮะ
อย่าว่าเลย พอเดี๋ยวเงินมานำเด้อบอกก่อน
มันอยู่ไหนนะพี่ท็อปอยู่ไหนล่ะ
ไม่รู้อ่ะมันอยู่ไหนมันอยู่ มันอยู่
ฮะ
มันอยู่ในงานนี่ใช่ไหมพี่ท็อป
ตรงแถวๆนี้ป่ะ มันไม่รู้สิที่แน่ๆวันนี้ครับบอสโจบอกว่า
ว่า
ฮะเอาแค่เรียกว่า พี่เพชรไม่มีเวลาเขาก็เลยเอางี้ ขับอีกคันนั้นมาในงานเพื่อที่ให้พี่เพชรเนี่ย เดี๋ยวก็จ่ายสตางค์เข้ามาเลย
ก็บอกไปแล้วไงว่าไม่เอา
เอาไม่ได้ เขาไปสัญญากับน้องเขาไปแล้ววันนี้ก็มาเอ้าบอสโจอยู่ไหนบอสโจ
อ้าวรถอยู่ไหน
บอสโจอยู่ไหนบอสโจ เราจับเป็นตัวประกันแล้วเว้ย เฮ้ยไม่ได้แล้วแบบเฮ้ยก็ไปตกลงกับน้องเขาไปแล้วไงเนี่ยที่เขาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เพชร
ขอหมดโลก
ฮะ
มานี่ก่อนได้หลังอ้าวนี่ไงมาแล้วมาแล้วคันนี้เปล่าคันนี้เปล่า
บอกมาแล้วพี่เพชร คันนี้ไหมคันนี้ไหม
คันนี้เปล่า 669เนี่ยคันนี้ใช่ป่ะ
ใช่ครับคันนี้แหละ
ที่ไปตกลงกับน้องว่าจะซื้อต่อจากน้อง
ใช่ตอนนั้นผมเมาผมพูดตรงๆไม่ตอนไลฟ์สดจริงๆผมสาบานเลยตอนไลฟ์สด
ตอนไลฟ์สดบอกว่าเมา
ไอตอนผมบอกว่าจะเอาน่ะผมเมา
เหรอ
ใช่
แล้วตอนนี้ไม่เมาแล้วอ่ะ
ไม่ได้กินเลยผมไม่ได้กินเลยแต่ว่ามีสติอยู่
มีสติอยู่
แต่จำได้ว่าตอนนั้นน่ะเมาแล้วก็
เฮ้ย
พอสั่งก็ นึกอะไรไม่ได้
อะ
จริงๆพี่จริงๆ
เหรอ
พี่เพชรคิดว่ามันอยู่ในงานไหมเนี่ย
มันก็ต้องอยู่สิมันเป็นหรือมันเป็น VTR มาเหรอมันเป็น VTR มาเปล่า
อยู่ในงานอ่ะผมจำขยะได้อยู่นะ ฮะ
ฮะ ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
แผนไหนอีก
เฮ้ย มาแล้ว โอ้ย เพชรสหรัฐ
ครับพี่
นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องซื้อต่อจากโจยมนินไปเพราะว่าคุณไปรับปากน้องเขาไว้แล้วว่ารถมินิคันนี้คุณจะซื้อต่อกับเขาแล้วก็เขาก็คุยกับพี่ท็อปมาเป็นเวลานานแล้วเขาอึดอัดใจมากว่าพี่เพชรไม่เอารถไปให้เขาสักทีหนึ่งไอ้มาเอารถไปสักทีหนึ่งเพราะว่าน้องเนี่ยก็ร้อนเงินอยู่
โอ้
วันนี้ไหนๆพี่เพชรก็มาแล้วแล้วก็ที่พี่ท็อปมาเนี่ยนะเพราะว่าต้องการมาเป็นพยานว่า พี่เพชรไปตกปากรับคำกับน้องว่าพี่เพชรจะซื้อต่อรถคันนี้กับน้อง พี่เพชรก็ไม่ควรจะแบบว่าแบบคืนคำอ่ะ
แล้วพี่
พี่เพชรครับ
ฮะ
ไม่แล้วมันให้จ่ายยังไงเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับ
ครับ
รถยนต์คันนี้ผมมอบให้พี่เพชรเป็นค่าตัวในคืนนี้ครับ
โอ้ โอ้ ฮะ
ผมได้ปรึกษากับสอนุชแล้วนะครับรถคันนี้นะครับพร้อมกุญแจเลยนะครับมอบให้พี่เพชรฟรีเลยนะครับตอบแทนพระคุณพี่เพชรทำให้ผมมีวันนี้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีวันนี้ต่อยอดมาถึงวันนี้ผมเมื่อให้พี่เพชรสารัตน์นะครับ
โอ้
โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยสุดยอดตบมือให้กับบอสโจเลยครับ
ขอบคุณครับขอบ
มอบรถมินิให้กับพี่เพชรเลยพี่เพชร้ไม่ต้องไปจ่ายตังค์เขา
โอ เดี๋ยวขอบคุณซอก่อนนะอันดับแรกอะสวัสดีครับซอปรึกษาลูกสาวหรือยังครับบ่เป็นไห่เอาขึ้นนะครับ
มา โจมาโจ
ขอบคุณมากครับ
โจมาโจมาโจมา
โอ้ แผนไหนเนาะ
โอ้ย ตายแล้ว
คือกังวลใจเนาะ
เมื่อกี้กระเป๋าตังค์สั่นเลยเว้ย
ไม่ผมจะกลับแล้วเมื่อกี้
ได้กลับแล้ว
ใช่เนี่ยเพื่อนๆครับอย่าไปหารับปากใครตอนเมานะครับแม่งอันตรายจริง
ตบมือให้กับโจยมนิ
โอ
น้
ย
โจ
สาธุ โอ้ชีวังไหนเนาะ
เดี๋ยวโจ
เดี๋ยว
เมื่อกี้เนี่ยพี่เชื่อว่า
โอ้
ความในใจของโจที่มีต่อผู้ชายคนนี้เนี่ยมี มากมาย จริงๆที่ทำให้วันนี้โจมอบรถคันนี้ ให้กับเพชรสหรัฐโดยที่เขาไม่ต้องออกสตางค์ซื้อแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชมครับเขามอบรถคันนี้ให้กับพี่ชายของเขาปรบมือดังๆครับให้ไปถึงคนทางบ้านที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ด้วย
เสียงปรบมือให้ พ่อโจนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณโอ้ขอบคุณนะครับ
โจ
แนวใดอีกเนาะ
ครับโจมีอะไรอยากจะบอกกับ
ครับพี่
พี่ชายคนนี้บ้าง
คือในช่วงเวลานั้นนะครับผมว่า คนเฮาครับ เวลาเฮาทุกข์ใจ เวลาเฮาลำบากใจ เวลาเราเดือดร้อน เวลานั้นไม่รู้ว่าเราจะพึ่งใคร แต่ว่าเวลานั้น มันมีผู้ชายคนหนึ่ง ตอนนั้นสาวน้อยกำลังเซ่ซักเซ่ซายเลยครับ กระแสวิกฤตวง นางเอกออกจากวง ผมไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงเครื่องเสียงเวทีก็ไม่มา นักแสดงหลายคนก็ออกครับ แล้วตอนนั้นรู้สึกว่าผมในใจ มันบรรยายไม่ได้เก็บไว้อยู่ในใจครับ แต่มันมีผู้ชายคนหนึ่ง เพิ่นทักมาผมว่า ไอ้สิเอาเพลง หนึ่งไม่โตเลย เพลงจบแบบเท่ๆไอ้ครับ ผม บ่เป็นนักห้องปานไหนแล้ว ผมเสียงก็ยังขี่นี่เด้ เอาให้ผู้อื่นร้องซะ เพลงนี้ผมมีแต่ดันลูกทีมแล้วผมปั่นทีมงานแล้ว พี่เพชรก็เลยว่ามึงอะไรร้องเพลงนี้ต้องมึงร้อง ผมก็เลยมองว่า มันแมนว่าละอาย แล้วก็เวลานั้นนะครับ เรายังมีวิกฤต แต่ว่ามีผู้ชายยืนมือมาซอย เหลือครับ พี่ให้แบบไม่มีเงื่อนไข ผมก็ให้พี่แบบไม่มีเงื่อนไขเหมือนกันครับ
โอ้
พี่เพชรครับมีอะไรอยากจะบอกน้องชายและครอบครัวของเขาบ้าง
ก็ จริงๆผมชื่นชมเขานะจริงๆการที่เราจะให้อะไรใครสักอย่างหนึ่งเราอาจจะไม่ได้ให้เพราะว่าสุ่มสี่สุ่มห้าให้อะไรเงี้ยครับแต่ผมเชื่อว่า โจเองเขาก็มีของอยู่ในตัวอยู่แล้วครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันยังจูนไม่ตรงกัน อย่างเพลงอะครับพี่ท็อป
ครับ
ผมก็ยังยืนยันว่า โจเป็นคนเสียงดี
ครับ
แต่ว่าเขาไม่มีเวลาที่ จะฝึกจริงๆแค่นั้นเองครับอย่างเพลงที่สองนะครับเขาร้องเพลงแรกเนี่ยเป็นธรรมชาติของเขาจริงๆครับแต่เพลงที่สองเนี่ยเขาก็จะได้พัฒนาของเขาขึ้นมาอีก เหมือนเพลงที่เราร้องคู่กันนะครับอันนั้นน่ะผมมีความรู้สึกว่าเขาร้องดีกว่าเพลงแรกอีก เพราะฉะนั้น วันหนึ่งอ่ะแต่สิ่งหนึ่ง ที่ผมเห็นโจตลอดคือการที่เขาดูแลครอบครัวหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ดูแลแม่ อะไรด้วยเนี่ยซึ่งมันก็ตรงกับที่ผมเป็นอยู่แล้วทุกวันนี้ ผมเชื่อว่า ถ้าเราดูแลผู้มีบุญคุณ ชีวิตเราก็จะไม่ตกต่ำแต่ว่ามันก็จะมีร่วงบ้าง เพื่อให้เราได้เรียนรู้ชีวิตว่าความลำบากมันเป็นยังไงแล้วสักระยะหนึ่งมันก็จะขึ้นมา แล้วขึ้นไป อย่างสง่าผ่าเผย ผม ยินดีด้วยครับ ยินดีกับความสำเร็จของสาวน้อยเพชรแพงแล้วก็น้องโจแล้วก็ ครอบครัวที่น่ารักนะครับขอเสียงปรบมือให้กับ บอสโจด้วยครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็ที่ลืมบ่ได้ครับ ผมขอบพระคุณแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกๆคนทุกๆท่านที่อยู่ในสังกะสีเลยครับ แล้วก็อยู่ในกลุ่มปิดแล้วก็ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง 2 ล้านกว่าคนติดตามที่ YouTube แล้วก็เพจ1ล้าน6แสนคนติดตามนะครับที่อุปถัมภ์ครับชูสาวน้อยแพงมาตลอด ไม่ขอลืมพระคุณครับ
ขอบคุณ